เอาแล้วนะครับกิจกรรมเป็ดโตขึ้นมาแล้วสำหรับกิจกรรมเป็ด B.Duck เนี่ยก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในกิจกรรมนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ และตอนนี้ร้านจอนชาวไร่ยังมีการปรับลดราคาลงมาเป็นการต้อนรับกิจกรรมเป็ดโตขึ้นในกิจกรรมนี้ด้วย และก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมแมวกวักเพชรมาด้วยเนาะ ดังนั้นถ้าจะเติมอย่าลืมนึกถึงร้านจอนชาวไร่ด้วยนะครับหนึ่งเลยก็จะเป็นเป็ดสุดแข็งแกร่งเนาะ และอันที่สองก็จะเป็นในส่วนของสไลเดอร์ B.Duck นะ และก็อันที่สามเนี่ยหอยไม่จับเป็ดมันคืออะไรวะ อันที่สี่ก็คือเกมโยนห่วง B.Duck นั่นเองเนาะ ส่วนอันที่ห้าเนี่ยครับก็จะเป็นมาหาเป็ดฉันเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยท่องเที่ยวชายทะเลกับเป็ดกราฟกราฟมามั้งไม่รู้เหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้ ดังนั้นเราไปเริ่มดูอันไหนกันก่อนเลยอ่ะคุณผู้ชม เราจะต้องเข้าแบบทีละอันไหมอ่ะ อันนี้ก่อนละกันเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นอะไรอ่ะ โอ้โห มันเป็นบอทเดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนก่อนคุณผู้ชม ก็คือเราจะต้องไปรีวิวจุดประสงค์หลักแล้วแหละ นั่นก็คือในส่วนของสไลเดอร์ B.Duck เนาะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกาชานั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างกาชาในรอบนี้ เดี๋ยวขอดูสักหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเลื่อยแล้วก็สัตว์ขี่นั่นเองเนาะ ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับจึงจะเป็นอย่างที่เราพูดไว้ไหม สิบเอ็ด วินาทีนะฮะสร้าง damage combo ซึ่งเราทำให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วมันตรงกันเนาะ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมน่าจะเอาอยู่นะ เพราะว่ามันได้ในส่วนของเอฟเฟกต์ครอบครองสัตว์ขี่เป็นป้องกันทั้งหมดด้วย ดังนั้นเนี่ยถือว่าเราเก็บมาไว้สะสมได้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาวุธเทพตัวใหม่เว้ยคุณผู้ชมสำหรับอาวุธเทพตัวใหม่น่ารักปะน่ารักนะ น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ของเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นการโจมตีทั่วไปแต่ละครั้งมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลายฉีกขาด หนึ่ง ชั้น ให้เป้าหมายเนี่ยฮะ ฉีกขาดแต่ละชั้นจะทำให้เป้าหมายได้รับ damage โจมตีทั่วไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาที กระตุ้นโจมตี critical ได้นะฮะ และลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง หกเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนั่นเองเนาะ ต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้เลยนะครับ แบบว่าแค่เราตีไปแล้วมันติดในส่วนของฉีกขาดเนี่ย มันจะติดยันต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสมทบได้มากสุดในห้าครั้งด้วย สมทบถึง ห้า ชั้นนะฮะ ก็จะมีการสร้าง damage จากค่าชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย แปดเปอร์เซ็นต์ ทันทีเนาะ แบบว่าเลือดใครมี แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดทันที ถ้าเขายังเหลือมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีการติด buff ตัวนี้นะฮะ หรือว่าติด ห้า ชั้นแล้วจะมีการลดไปเลยทันทีเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ในขณะเดียวกันจะทำให้ damage เป้าหมายนะฮะได้รับเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้ ซึ่งตัวนี้นะ boost ได้ดีมากๆเลย ถ้าตีบอสนี่น่าจะโหดน่าดูนะคุณผู้ชมสำหรับการตีบอสอะไรนานๆแบบนี้ หรือตีคนเนี่ยก็เก่งเช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นถือว่าเป็นอาวุธเทพที่ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับการสุ่มเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของรางวัลก็ประมาณนี้เลย เราไม่เห็นมีชุดอ่ะ <laughs> อ๋ออย่าบอกนะว่าชุดมันอยู่ที่อื่นนะไม่เห็นมีชุดเลยคุณผู้ชม ไอตอนแรกผมคิดว่าชุดจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ไม่ใช่เว้ย โอ้ย อะไรล่ะเนี่ย แล้วไอเราก็จ้องจะเล่นชุดไว้ด้วยอะดิ ไอเราก็คิดว่าจะเข้าในกิจกรรมแบบนี้ ดันไม่เข้าซะอีกนะ แล้วก็ของรางวัลในหน้าสไลเดอร์ B-Duck เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้นะครับ มีในส่วนของพัดหยกมาด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าเลื่อยตัวใหม่นั่นเองเนาะ ดังนั้นใครอยากได้อันไหนเนี่ยสามารถที่จะกดเปลี่ยนกดเลือกได้เลย หรือว่าจะเก็บทั้งสองอันเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนแล้วก็ไปเอาอันใดอันหนึ่ง แล้วก็เก็บเรื่อยๆนะครับสองอันเลยก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสไลเดอร์ B-Duck นะ โห เสียความรู้สึกอะทำไมชุดแฟชั่นมันไม่ได้อยู่ในนี้วะ โอ้โห เฮ้ย แล้วก็กิจกรรมหอยจับเป็ดเนี่ยมันยังไม่เปิดนะคุณผู้ชม ดังนั้นเราก็จะต้องไปที่เกมโยนห่วง B-Duck เนาะสำหรับเกมโยนห่วงในกิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะเป็นการโยนห่วงเนี่ยแบบนี้เนาะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะโยนห่วงนะครับ โดยการคลิก คลิก คลิก เอาอย่างไง อ๋อ อย่างนี้ คุณผู้ชม เออ <laughs> อ่ะ ก็สำเร็จ เนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ คุณผู้ชมมันง่ายไปไหม โอ้ my god เนี่ยฮะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มัน มันไม่ได้ยากนะ อ๋อ มันต้องกดตรงนี้ว่ะคุณผู้ชม โอ้โห ไอเราก็นึกว่าอะไรนะครับ เรียบร้อยละ จบละ อ่ะ ทำไมมันง่ายจังวะ เดี๋ยว มันใช่เหรอ โอ้โห สุดจัดนะฮะ แต่วันต่อไปไม่รู้ว่าจะง่ายแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันง่ายมากในตอนนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อันต่อมาเนี่ย มาหาเป็ดฉันนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ตามล่าหาเบาะแสนั่นเองเนาะ ตู้คีบตุ๊กตาเหมือนจะมีเบาะแสของเป็ดอยู่ ตู้คีบตุ๊กตาก็เป็นในส่วนของตู้กาชานั่นเองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปก่อนเลยเนาะ กาชาอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ดูก็รู้แล้วเนี่ยมันมีตู้คีบอยู่แค่ที่เดียว ดังนั้นเจ้าเบาะแสที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วไอ้เจ้าข้างล่างมันคืออะไรอะท่องเที่ยว อ๋อ อ่า ก็จะเป็นใบกาชาที่ซื้อเพียงราคาไม่กี่บาทได้ใบกาชาเยอะมากๆเนาะ ดังนั้นเราจะซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะว่าถ้าเติมกับร้านจอนชาวไร่นะครับ จะได้ราคาที่ถูกด้วย ช่วงนี้มีแมวกวักเพชรด้วย ดังนั้นอย่าลืมนะว่าเติมกับร้านจอนชาวไร่ดีกว่า คุณผู้ชมจะได้ราคาที่มันถูกลงด้วยเนาะ อันนี้ผมจะทำการซื้อไปเลยเพราะว่าผมเติมมาแล้วนั่นเองเนาะ ซื้อมาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงเนี้ยได้เป็นอะไรเนี่ย ไอเนี้ยคือได้เป็นในส่วนของอาวุธแต่งกายนะครับ เป็นเบ็ดตกปลานั่นเองเนาะ เฮ้ย มันเป็นเบ็ดตกปลาเหรอ อ๋อ มันเป็นกิจกรรมเป็ด มันก็ต้องเป็นเบ็ดตกปลาอยู่แล้วปะ เออ ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะทำการยืนยันการซื้อไปเลยนะครับ เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรดาว ยืนยันการซื้อเรียบร้อยแล้วนี่ครับ เราเติมจากร้านจอนชาวไร่มาแล้วอ่ะ ก็ถือว่าได้แล้วนี่ครับ ปลดได้เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือเพชรอีกเยอะเลยคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าหอยไม่จับเป็ดเนี่ย หรือว่ามันเป็นไอ้ที่ว่าทุบไข่หรือทุบเปลือกหอยอะไรแบบเนี้ย มันยังไม่เปิดนะคุณผู้ชม ดังนั้นเราจะต้องรอกันไปอีกแป๊บหนึ่ง ระยะเวลา cooldown เนี่ยอยู่ที่ สอง วันเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นอดทนกันสักหน่อยหนึ่งละกันเนาะ แล้วก็ไอ้เป็ดสุดแข็งแกร่งเนี่ยในรางวัลนะครับบอร์ดช่วยเหลือเนี่ยอันดับ หนึ่งถึงสาม ได้เป็นอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหม ได้เป็นกรอบแบบนี้คุณผู้ชม อ่า เป็นกรอบเป็ดนะฮะ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถามว่าสวยไหมก็พอได้นะ พอได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ อ่า หมดแล้วคุณผู้ชม แล้วมันมีอะไรกับแผนโต้คลื่น อ๋อ เป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยทำภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในส่วนนี้นั่นเองเนาะ มันก็จะได้รับในส่วนของพวกเหรียญกาชานั้นไปเรื่อยๆ แพ็คสไตล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเติมเงินเอาในส่วนของใบสุ่มกาชานั่นเองนะครับ อย่าลืมนะว่าเติมกับร้านจอชาวไร่คุณผู้ชมจะได้ราคาที่มันถูกลงด้วย อย่างแพ็คตัวนี้เนี่ยจากปกติ สามสิบห้า บาทนะครับ เราก็ไม่ต้องเสีย สามสิบห้า บาท แต่เราเสียจากร้านจอนชาวไร่เนี่ยแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแพ็คใหญ่เลยเนี่ย ถ้าเราต้องการในส่วนของกิจกรรมนี้ จากราคาที่เราจะต้องจ่าย สามพันเจ็ดร้อย เราจ่ายเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แต่ว่าถ้าเติมแค่แพ็คเดียวก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ถือว่าถูกกว่ากันเกือบพันบาทเลย ดังนั้นได้ลดราคาลงมาเกือบพันบาท ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีดีกว่าจะต้องไปเสียเต็มราคานั่นเองเนาะ และก็ในส่วนต่อมาจะเป็นร้านค้าเป็ดนั่นเองนะครับ เอ่อ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีของให้แลกจิปาถะทั่วไปเลย แล้วไอ้เจ้าเป็ดตัวนี้มันยังไม่มานะ กิจกรรมมันต้องรออีกสองวันเนาะ ดังนั้นเนี่ยในร้านค้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ เฮ้ยใช้ไอ้เจ้าตัวนี้แม่งแลกตั้งร้อยหนึ่ง ทำไมมันให้จิตวิญญาณนักสู้ขั้นที่หนึ่งวะ เออ รู้สึกแบบ เกินไปไหมอ่ะ ทำไมไม่ให้ที่มันแบบที่เป็นขั้นสองอ่ะ ไหนๆเราก็จะเสียอยู่ละ ไอ้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องประดับหัวนั่นเองเนาะ ก็มีเครื่องประดับหัวมาด้วยคุณผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับกิจกรรมมันมีแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วมันก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกนะคุณผู้ชม อย่างเช่นไอ้เจ้ากิจกรรม ล็อกอิน เจ็ด วันเนี่ย มันมีในส่วนของการแจกพวกปืนฉีดน้ำอะไรมาด้วยนะครับ เป็นเครื่องประดับนะคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับ ทำให้เวลาต่อเนื่องของโล่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ ตัวไหนที่เล่นแล้วมีสายโล่อะไรแบบเนี้ย ระยะเวลามันจะนานขึ้นนั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของรางวัลต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย เฮ้ยมีได้ในส่วนของสัตว์บินด้วยว่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นระดับต่ำเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้ แว่นนี่สวยปะเนี่ย น่าจะสวยอยู่นะ แล้วก็ปืนฉีดน้ำใช่ไหม เนี่ย เออ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับของฟรีล็อกอิน เจ็ด วันนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของสลามซีซั่นซัมเมอร์ด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ในส่วนของการเล่น ในส่วนของกิจกรรมแล้วได้เพชรวันละสองร้อย สองร้อยนั่นแหละมีระยะเวลาสิบสามวันได้วันละสองร้อยนะครับถามว่ามันมีอะไรอย่างอื่นที่น่าเหนือกว่านี้ไหมก็ไม่มีแล้วนะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นบอร์ดแบบเฉยๆนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็ไม่ได้รับรางวัลอะไรหรอกเนาะดังนั้นเนี่ยก็แค่เข้าไปเล่นให้มันครบสิบแต้มหรือว่าทำภารกิจให้มันสำเร็จเนี่ยก็เพียงพอแล้วนั่นเองเนาะและในช่วงนี้นะครับยังมีในส่วนของแมวกวักเพชรมาด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่จะเติมเกมเนี่ยในช่วงนี้แนะนำว่าให้รีบๆเติมเลยนะครับตอนที่ราคาในส่วนของแพ็คต่างๆในร้านจอนชาวไร่เนี่ยยังมีการลดราคาให้คุณผู้ชมนั้นอยู่เนี่ยรีบๆเติมรีบๆเก็บตุนเลยนะครับเพราะว่าในระยะเวลาแมวกวักเพชรมีแค่สองวันเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมจะเติมให้คุ้มที่สุดณช่วงเวลานี้นี่แหละที่มันจะคุ้มที่สุดแล้วนั่นเองเนาะอันนี้ผมขอแนะนำเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ